สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับรายการ
เข้าข้อครับผม
สวยงามอีกเช่นเคยห่างหายไปนานนะฮะต้องขออภัยด้วย
ครับ โอ้โห ครับผมช่วงนี้ก็ต่างคนต่าง
นะครับ
งานยุ่งมากฮะสิ้นปี
อ่า ครับ
วันนี้มาแล้ว
ยังไง ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วย
ครับผม
นะฮะแล้ววันนี้ก็จะมาดูตามหน้าปกเลย
ครับ
นะครับเป็น Mizuno morelia II Elite
Elite ครับผม
อ่าแต่ก่อนจะไปชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เรา
ครับ
ด้วยแล้วกันนะครับ
อ่าฮะ
ไปไปดูกันเลยนี่
ครับผม นี่
อ่าต้องบอกก่อนว่ากล่อง Elite เนี่ย
อ่าฮะ
อ่าจะเป็นอย่างนี้แล้วนะ
อ่า สีเป็นกล่องก็คือสีกระดาษอะกล่องกระดาษอะ
อ่า ถ้าเป็น Japan ก็จะดำ
ปก เป็นสีดำ ปกติเราจะเห็นแต่สีดำนะ
ครับ ไปแฟง
ครับไป โอ้โห มาดำแบบดำดุเลยนะวันนี้
นี่ ดำดุไปเลยไม่เกรงใจใคร
ครับ ไม่เกรงใจใครนี่
นะ
สีดำ
ครับนะ
นี่ฮะ
นี้ต้องบอกกันว่าเป็นชุดสี ก่อนหน้าสีล่าสุดเนี่ย
ครับ
นะชื่อว่า Black Iridium รู้ไหมครับว่าทำไมถึงชื่อ Iridium ไง
ไม่ทราบเลยฮะ รู้แต่ว่าเอออิริเดียมน่าจะเป็นชื่อของหินหรือว่าหรือว่าธาตุอะไรสักอย่าง
อ่ะ ใช่ใช่ใช่เป็นเป็นธาตุโลหะชนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ
ครับ
ซึ่งสีเขาจะออกเป็นขาวขุ่นๆนะจริงๆแล้วอะ
คืออะไรตรงนี้เหรอ
ใช่แต่แต่ในในรุ่นนี้ก็คือตัวนี้แหละตัวขอบมีแค่นี้เอง
อ๋อตรง ด้านหลังหลังส้นกับขอบตรงนี้นิดนึง
ใช่ครับ ใช่ที่เป็นสีแบบนี้
นะฮะ ครับผม
ที่เรียกว่าอิริเดียมนั่นแหละ
อ๋อ แต่ว่าดูมันก็แบบ เหมือนลุ้งๆหน่อยนะอ่ามันจะเหลื่อมๆอ่ะ
ใช่ใช่ ตามสภาพแสงนะเนี่ย
เหลือบๆเออ
เดี๋ยวถ่ายไว้ใกล้ๆให้ดูแล้วกันนี่ประมาณนี้นะครับนอกนั้นดำปีไปเลย
นะฮะ ครับ ใช่ ดำทุกจุดแม้แต่
ใช่
แม้แต่โลโก้หรือว่าจะเป็นแบบ
ชื่อรุ่นน่ะ
หรือเป็นตัวปั๊ม
อืม
มิซูโน่ปกติเราจะเห็นปั๊มสีขาวนะพวกนี้
ใช่ใช่
อันนี้มันดำหมดเลย
รวมถึงชื่อรุ่นโมเรเลียที่อยู่ด้านข้างด้วย
อ่า
อ่ะ
นี่อยู่ท้ายตรงส้นนะ
ดำไปเลยคือเขาไม่ให้อะไรมาตัด
อ่าฮะ
สำหรับผมเนี่ยหรือคุณเราเราชอบสีอย่างนี้อยู่แล้วนะจริงๆอ่ะ blackout เนี่ย
ใช่ใช่ใช่แบ็คเอาครับผม
แต่นี้ติดอิริเดียมมานิดนึงอ่ะ
ครับ
เราไปดูที่ upper กันสักหน่อย
อ่ะครับผม
คือช่องเราเนี่ย
อือฮึ
ทำโมทูไปแล้วนะ
ใช่ใช่
แล้วก็จะบอกว่า ตัวนี้ เป็นรุ่น Elite
ครับผม
คนก็ขอมาเยอะเหมือนกัน
อ่ะ
รุ่น Elite ก็คือลองลงมาจาก Japan แล้วกัน
ลองลงใช่ครับ
ถ้าสมัยก่อนเราจะติดเรียกกันว่า Top Indo
ท็อปอินโด
แต่ตอนนี้คือ
แต่นี้ Make in เวียดนามนะตอนนี้
เป็น ใช่
อ่านี่ฮะ
แล้วเขา
Make in เวียดนาม
ใช่เป็น Made in เวียดนามแล้วก็เขาก็จะใช้ชื่อว่า
Elite
Elite ไปเลยจะได้จำง่ายๆเราไปดูที่
ครับผม
Upper นะครับ
ครับ
Upper ตัวนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นหนังจิงโจ้นะตัว Elite อ่ะ
ครับผมนี่
อืม สัมผัสแรกเป็นไง
นุ่มฮะ
นะ
จับไปนุ่มๆเลย
แต่ถามว่าถ้าเทียบกับ Japan เป็นไง
ก็มันจะมีความผมสำหรับตัวตัวเองนะความรู้สึกตัวเองนะ
อืม อืม
อาจจะแบบกระด้างกว่านิดนึงแต่นุ่มแต่นุ่มแต่นุ่ม
อ่าใช่ใช่ใช่ มีความตึงกว่านิดนึง
เออตึงกว่านิดนึงอ่ะใช่
นะ แต่นุ่มนะ นุ่มเลย
อ่าฮะ
แล้วก็คือหนังจิงโจ้เนี่ยแบบของ Mizuno ก็แบบที่รู้กันนะครับ ว่านุ่มมาก
ครับ อ่าฮะ
แต่รุ่นนี้ถ้าคนไปไม่ถึง Japan เนี่ย
อือฮึ
ผมว่าก็โอเคแล้ว
ใช่
อืม
ติดอยู่ดอนเมืองเนี่ย
ใช่เอ้ย
ไม่ถึงที่
ไปกันต่อครับ
ครับ
อ่ะไปดูที่ข้างเท้าด้านนอกสักหน่อย
ครับผมนี่โลโก้นกก็มาเป็นสีดำล้วนเลย
นี่ เออผมแล้วผมชอบวัสดุเขาด้วยสิ มันเป็นด้าน
เออมันดำด้านนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่มันจะออกดำด้านนะฮะโลโก้นกข้างๆนี่เป็นสีดำล้วน
อ่ะ ครับ ถ้าปกติอย่างตัวดำขาวของผมเนี่ย
อือฮึ
ขาวนี่มันจะเงาเงาหน่อย
อ่าใช่ใช่ใช่
นะ มันจะมีความเงาหน่อย แต่เป็นตัวนี้คือ
อ่ะฮะ
เออ
นี่
เมี่ยมเลย สวยเลย
ครับผม
พอมันไม่เงาอ่ะ มันดูตัดกับตัว เห็นไหม
อ่าฮะ
ที่หนังที่มันจะมีความเงาเห็นไหมเออ
ใช่เงาเงาหน่อย อ่าฮะเออ
สวยสวย
ออกแบบมาสวยมาก
ครับ แล้วก็มาดูด้านขีดตรงนี้สักหน่อยนี่
ครับผม
สีนี้นะฮะ
อือฮึ
น่ะมันจะมีความเหลือบตามสภาพแสงนะ
ใช่อิริเดียม
ครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีชื่อรุ่นนะ
โลโก้โมเรเลียนะสีดำเหมือนกันแต่แบบมองยากมาก
อืม เดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆแล้วกันนะฮะ
มองยากมากตรงนี้
อ่ะ ประมาณนี้
ครับผม
อ่ะไปดูข้างเท้าด้านในกันสักหน่อย
อ่ะ ครับ
ครับ
นี่เหมือนกันเลยเหมือนกับข้างเท้าด้านนอกเลยฮะ
ใช่
โลโก้นกสีดำเหมือนกันดำด้าน
นะ
ครับผม
อ่ะ ไปดูที่เกราะส้นกันสักหน่อยนะส้นเท้านะ
ครับนี่
เห็นไหมฮะ ความอีริเดียมของเขานี่
อือฮึวุบวับ
<laughs> ผม
เหลื่อมเหลื่อม
ว่าเหลื่อมได้ดีนะ
อือฮึ
ผมชอบสีนี้เหมือนกันเลย
มันไม่โดดเกินอ่ะใช่ใช่
ใช่ สีนี้ก็จะออกมาทั้งหมดสามรุ่นนะ
อือฮึครับผม
เราที่เห็นมี Neo ใช่ไหมฮะ แล้วก็มี
โมเรเลีย
อาโมทู แล้วก็มีน่าจะเบต้าด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
อ่า ครับผม ครับ
อ่ะ ไปดูชุดพื้นหน่อยฮะชุดพื้น
อือฮึ นี่
นี่
ดูแบบก็สีดำเทา
อืม
ธรรมดาธรรมดานะ
อืมอืมเนี่ย
ไม่มีอะไรแบบฉูดฉาดหวือหวา
ครับ
เออ
มีแค่ตรงนี้นะ
อ่าเป็นสีเทา
ปกติ จากปกติส่วนใหญ่เวลาดำขาวมันจะเป็นสีแดง
อ่าฮะใช่
ใช่ไหม อ่าก็ Elite ก็พื้นประมาณนี้
ครับ
นะครับ ชุดปุ่มเนี่ยก็เป็นชุดปุ่มกลมนะ ปกติเลย
ครับผม
ปุ่มนี้ก็โอเคแล้วครับเล่นเล่นได้เกือบทุกสภาพสนามอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
นะฮะ อ่ะ ไปดู soft หน่อย
อือฮึ
soft เนี่ยถอดได้นะ ถ้า Elite นะ
อ่าถอด
นี่นะครับ
ถอดได้
คือโทษทีมันลอกไปแล้วเพราะว่ารองเท้าใช้งานจริง
ใช้งาน
อ่า
<laughs> ครับ
นี่ ที่คุณเห็นวัสดุก็จะคล้ายๆตัว Neo ตัวรุ่นสมัยเก่าๆ
อือฮึก็เป็นกำมะหยี่
กำมะหยี่ใช่
ครับผม
เพราะถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยส่วนใหญ่ตัว Japan เนี่ย
อ่าฮะ
มันจะเป็นไอ Alcantara แล้วที่เราเคยถ่ายเนาะ
ครับ ใช่
นะ มันจะหนึบเลย
อือฮึ
ถ้า soft ตัว Japan นะครับ
ครับผม
ขอบบุตรงนี้ ผมจะพูดอีกนิดนึง
อือฮึ
หลังๆโมเรเลียเนี่ยเขาจะตัวเนี่ยเห็นไหมนี่
อ่าทำมาเว้า
ปกติอะสมัยก่อนนะตัวที่ผมใส่มันจะบานอย่างนี้เลย
อือฮึอือฮึ
มันจะบานหน่อย
อืม
มันจะไม่ได้บีบบีบขนาดนี้
แต่นี้บีบเข้ามานะ
ใช่ หลังๆเริ่มบีบเข้ามา
เออ
สุดท้ายแล้วแบบที่เราเคยบอกหลายที่แล้วต้องไปลองต้องไปลอง
ต้องไปลองฮะ ใช่ยังไงต้องลองซื้อรองเท้าสตั๊ดครับผม
ครับ ประมาณนี้นะฮะ
ใช่แล้ว
ก็ลองไปหาซื้อกันนะครับ
ครับ
Mizuno morelia II Elite
อ่าแล้วก็ราคาก็พอจับต้องได้นะสำหรับตัว
ครับ
Elite เวียดนามนะ
นะจิงโจ้นะอย่าลืมนะครับยังไงวันนี้ก็หอมปากหอมคออีกเช่นเคยนะฮะ
ครับผม ครับ
ฝากติดตามช่องเราไว้ด้วยนะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราสักนิดนึงก็ยังดีนะครับจะขอบคุณมากเลยยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยแล้วกันนะ
ครับผม ครับสวัสดีปีใหม่ครับผม
ครับข้อข้อต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ